ไผล้มลุกคลุกคลานให้ห้อยเหรียญยืนใครอยากรวยให้ห้อยเหรียญยืนค้ำหนุนโชคชะตา เรื่องราววัตถุมงคลรุ่นบารมีพระพุทธเจ้า10ชาติหลวงปู่ศิลาสิริจันโทอีกหนึ่งเหรียญที่กำลังได้รับความนิยมและมีประสบการณ์อันลือเรื่องทั้งในด้านเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภด้วยบารมีขององค์หลวงปู่ศิลาและประสบการณ์ทางด้านวัตถุมงคลของท่านทำให้เป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและต่างประเทศ เหรียญรุ่นบารมีพระพุทธเจ้า10ชาติเป็นเหรียญกฐินรุ่นแรกของธรรมอุทยานที่ได้จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2566 จัดสร้างโดยธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์วัตถุประสงค์เพื่อสร้างซุ้มประตูโขงเข้าธรรมอุทยานซึ่งเป็นดำริของหลวงปู่มหาศิลานอกจากนั้นรูปแบบของเหรียญหลวงปู่ท่านก็เมตตาออกแบบด้วยตัวของท่านเองซึ่งเป็นลักษณะด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ยืนค้ำไม้เท้าเต็มองค์เปรียบดังการยืนอย่างมั่นคงให้ค้ำให้ชูให้ยืนไม่มีล้มลุกคลุกคลานมีตัวอักษรเขียนว่าพระราชวัชรธรรมโสพลวงเล็บศิลาสิริจันโท ซึ่งนับเป็นเหรียญแรกที่หลวงปู่อนุญาตให้นำสมณศักดิ์ที่ทรงได้รับพระราชทานมาไว้ในเหรียญนี้ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปยันพระพุทธเจ้า10ชาติซึ่งหลวงปู่ได้เมตตานำยันนี้มาใส่ไว้ในหลายๆรุ่นหลวงปู่กล่าวเป็นปริศนาธรรมว่าตอนแรกจะลำบากต่อไปก็จะสบาย ซึ่งยันพระพุทธเจ้า10ชาตินั้นคือการกล่าวถึงการบำเพ็ญบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน10ชาติสุดท้ายก่อนที่ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งการบูชาพระพุทธเจ้า10ชาติก็คือการระลึกถึงบารมีของการบำเพ็ญเพียรทั้ง10ชาติซึ่งเป็นบารมีใหญ่มีอำนาจครอบคลุมผู้นั้นปรารถนาสิ่งใดหากไม่เกินวิสัยก็สำเร็จได้ด้วยอำนาจบารมีของยันทศชาตินี้แหล เหรียญพระพุทธเจ้า10ชาติหลังจากที่ได้ผ่านการพุทธาภิเษกผู้ที่มีโอกาสได้บูชาเหรียญยืนรุ่นนี้ต่างก็กล่าวว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามและทรงคุณค่าอีกทั้งประสบการณ์ด้านต่างๆก็ได้มีให้กับผู้ที่ได้อาราธนาบูชาจนปัจจุบันทำให้ราคาการเช่าบูชาเหรียญยืนรุ่นนี้นั้นราคาทะยานขึ้นสูงอย่างรวดเร็วตามแรงศรัทธาและความต้องการที่มีมากกว่าจำนวนการจัดสร้างด้วยความนิยมที่มีมากอย่างต่อเนื่องนี่เองจึงทำให้มีของลอกเลียนแบบหรือเหรียญเก๊ออกมาทำให้ผู้ที่มีความศรัทธาต้องเช่าหาด้วยความระมัดระวังซึ่งเหรียญปลอมหรือเหรียญเลียนแบบที่ทำออกมาก็พอที่จะสังเกตได้ดังนี้ 1. บริเวณใบหน้าของเหรียญปลอมนั้นมีความเบลอไม่ชัดเจนในขณะที่เหรียญจริงนั้นมีความคมชัด 2. บริเวณปลายเท้าของหลวงปู่ไม่ชัดเจนมีความเบลอในขณะที่เหรียญจริงนั้นเห็นรายละเอียดของนิ้วเท้าแต่ละนิ้วชัดเจน 3. เหรียญปลอมบริเวณด้านหลังเหรียญมีเส้นสายฝนขีดทะแยงขึ้นมาเห็นอย่างชัดเจนซึ่งที่เหรียญจริงจะไม่มีเส้นนี้ 4. เลขโค้ดของเหรียญจริงนั้นเป็นการต่อโค้ดลงไปที่เหรียญจะมีความลึกคมชัดในขณะที่เหรียญเก๊จะคล้ายกับการยิงโค้ดด้วยเลเซอร์ซึ่งมีความแตกต่างจากการต่อโค้ดแบบธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันราคาเช่าบูชาเหรียญยืนพระพุทธเจ้า10ชาติณวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 เนื้อทองแดงราคาอยู่ที่ 16,000 ถึง 19,000 บาทซึ่งหากท่านใดมีผู้ที่นำมาเสนอราคาที่ต่ำไปกว่านี้มากก็ขอให้เช่าบูชาซื้อขายด้วยความระมัดระวังและตรวจสอบให้ดีๆเพราะอาจเป็นเหรียญที่ไม่แท้ได้ สำหรับท่านที่อยากทราบรายการจำนวนการจัดสร้างแต่ละเนื้อว่ามีจำนวนการจัดสร้างเท่าใดและราคาบูชาเท่าไหร่ติดตามได้ในคลิปต่อไปได้เลยครับฝากกดติดตามและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับ